ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่าตำนาน
วันนี้จะพาทุกท่านไปรับฟังเรื่องเล่า ลบหลู่ป่าช้า เรื่องราวจะเป็นยังไง เชิญทุกท่านไปรับฟังพร้อมกัน ธนกฤษไม่เคยเชื่อเรื่องผีสักเท่าไหร่สำหรับเขา ความตายเป็นแค่บทเรียนทางประวัติศาสตร์ หรือบางครั้งก็เป็นเรื่องเล่าที่น่าเบื่อเกินกว่าจะสนใจ แต่คืนหนึ่ง เขาจะรับข่าวจากเพื่อนร่วมงานว่า มีป่าช้าเก่าโบราณ ในชานเมืองที่แทบไม่มีใครกล้าเข้าไป ตามคำบอกเล่า ป่าช้านี้มีชื่อเรียกกันปากต่อปากว่า ป่าช้าผีป่าช้า คนท้องถิ่นเล่าขานว่า กลางคืนจะได้ยินเสียงคร่ำครวญและเห็นเงาคนเดินไปมา แต่ไม่มีใครเห็นหน้าตาที่ชัดเจน ธนกฤษมองแค่เป็นเรื่องเล่าเก่าๆของคนแก่ เขาตัดสินใจว่าจะเข้าไปท้าทายความเชื่อ และถ่ายภาพหลุมศพเก่าๆกลับมาเป็นหลักฐาน เพื่อพิสูจน์ว่าผีไม่มีจริง เขาคิดอย่างมั่นใจ ค่ำคืนนั้น ธนกฤษเดินเข้าป่าช้า เสียงฝีเท้าของเขากระทบใบไม้แห้ง ดังก้องไปทั่ว เขาใช้ไฟฉายส่องหลุมศพเก่า ป้ายไม้ล้มตาย และศาลเล็กที่ทรุดโทรมแต่ทันใดที่เขาก้าวลึกเข้าไป กลิ่นอับชื้นและความเงียบเย็นแทรกเข้ามาในจิตใจของเขา ราวกับมีใครจ้องมองจากเงามืด เขาหยุดกึก มองไปรอบๆ เสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ใหญ่ทำให้ใบไม้เสียดสีกันเป็นเสียงคล้ายคนพูดคราง ธนกฤษรู้สึกหนาวเหน็บจนเส้นผมบนศีรษะลุก แต่เขาก็ยังคงก้าวต่อไปด้วยความมั่นใจและกล้องในมือ ไม่นาน เขาเจอหลุมศพหนึ่งที่มีป้ายไม้เก่าเขียนว่า ระวังเจ้าถิ่น ธนกฤษหัวเราะในใจ เจ้าถิ่นอะไรล่ะ แค่ป่าช้าเก่าๆ แต่ทันใดนั้น เขารู้สึกเหมือนแรงดึง Invisible ดึงแขนเขาทำให้เขาล้มลงบนพื้น ทันทีที่ลุกขึ้น เขาเห็นร่างหนึ่งปรากฏอยู่ในเงามืด สูงใหญ่ คลุมด้วยผ้าขาวเก่า ใบหน้าบิดเบี้ยว และตาแดงก่ำ ธนกฤษหยุดหายใจ รู้ทันทีว่า เขาไม่ได้อยู่คนเดียว เสียงกระซิบดังขึ้นรอบๆตัวเขา เหมือนแรงหายใจหลายร้อยปาก พยายามพูดในเวลาเดียวกัน เจ้าลบหลู่ เจ้าลบหลู่ ธนกฤษเริ่มรู้สึกว่า เขาหดหลงเข้าไปในกับดักของเจ้าถิ่นและผีป่าช้า และทุกย่างก้าวหลังจากนี้ จะเป็นการต่อสู้ระหว่างความเป็นจริงที่เขาเชื่อ กับความสยองที่เขาไม่สามารถปฏิเสธได้ ธนกฤษนั่งลงบนพื้น ดวงตาเงยขึ้นมองเงาร่างปริศนาที่ลอยอยู่ในหมอกท่าหนา ใบหน้าเขายังคงยิ้มออกมาอย่างกล้าๆกลัวๆแต่ภายในใจเต้นแรงราวกับหัวใจจะหลุดออกมา เขาพยายามควบคุมสติ และพูดกับตัวเองว่า นี่ต้องเป็นภาพหลอนของสมองเท่านั้น แต่เสียงลมหายใจรอบตัวไม่ลดลง กลับยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ จนเขารู้สึกเหมือนป่าช้ากำลังหายใจเข้าออกพร้อมกับเขา ธนกฤษค่อยๆลุกขึ้น สังเกตสภาพรอบตัว ป้ายหลุมศพบางป้ายล้มลง เถาวัลย์พันธนาการโค่นไปตามแรงลมที่ไม่พัดต้นไม้ใหญ่เอ็นเอียง เหมือนกำลังชำเลืองมองเขา ธนกฤษหยิบไฟฉายขึ้นมาส่องหลุมศพหนึ่งในมุมมืด เขาพบกระดูกเล็กๆ เรียงเป็นวงกลมรอบป้ายไม้ และมีผ้าขาวเปื้อนดินวางไว้กลางหลุม ชายหนุ่มรู้สึกว่า สายตาบางอย่างกำลังจับเขาอยู่ ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงกระซิบซ้ำๆ เจ้าลบหลู่ เจ้าลบหลู่ เสียงนั้นเหมือนแทรกเข้าไปในสมองของเขาเอง ธนกฤษสะดุ้ง หัวใจเต้นแรงมือสั่นราวกับจะทำอะไรไม่ได้ เขาตัดสินใจหยิบโทรศัพท์มือถือถ่ายภาพ แต่พอเปิดกล้องขึ้น มันก็กลับไม่สามารถจับอะไรได้ ภาพหน้าจอดำสนิท ไม่มีแม้แต่แสงไฟฉายสะท้อน นี่เกิดอะไรขึ้น ธนกฤษกระซิบกับตัวเอง แต่ความเงียบตอบกลับมาเป็นเสียง หัวเราะเยือกเย้นจากที่ไกลๆ ธนกฤษเริ่มเดินสำรวจต่อ แม้ความกลัวจะกัดกร่อนทุกย่างก้าว เขาพบศาลเล็กเก่าที่มีเทียนเหลือเพียงครึ่งแท่ง บนพื้นเต็มไปด้วยรอยเท้าแปลกๆ ที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ รอยเหล่านั้นเหมือนเคลื่อนไหว เปลี่ยนตำแหน่งไปเอง ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องของสัตว์ป่าดังขึ้นจากป่าลึก แต่เมื่อธนกฤษเงยหน้ามอง กลับพบว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตใด อยู่ทุกอย่างเงียบกริบ นอกจากเสียงหัวใจของเขาที่ดังไปทั่วทั้งป่าช้า ธนกฤษเริ่มตระหนักว่า เขาไม่ได้เข้ามาแค่เพื่อท้าทาย แต่กำลังละเมิดสิ่งที่ไม่ควรละเมิด ความรู้สึกเหมือนดวงวิญญาณเจ้าถิ่นกำลังจับตามองทุกย่างก้าวของเขา และแล้ว จากความเงียบมืดสนิท ทันใดนั้น เขาเห็นร่างผีป่าช้าโผล่จากหลุมศพหนึ่งตรงหน้า ใบหน้าที่บิดเบี้ยว ดวงตาวาวแดง และรอยยิ้มที่โผล่ออกมาแบบไม่มีชีวิต ธนกฤษสะทันสถาน รู้สึกถึงแรงกดดันและความตายที่ใกล้เข้ามา เขาไม่สามารถถอยหลังได้ เพราะทุกย่างก้าวที่ถอยหลังเหมือนแรงลึกลับดึงกลับไปยังจุดเดิม เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าลบหลู่ เจ้าต้องชดใช้ ธนกฤตรู้ว่า นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องผีหลอก แต่นี่คือการทดสอบชีวิต และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นคือสัญญาณเตือนให้เขาหยุดละเมิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของป่าช้า
ธนกฤตยืนตัวแข็งอยู่ตรงกลางป่าช้า หัวใจเต้นรัวราวกับจะทะลุอก เสียงกระซิบและหัวเราะเย็นยะเยือกไม่หยุด ทำให้เขารู้สึกเหมือนทุกต้นไม้ ทุกหลุมศพ ทุกเถาวัลย์กำลังมีชีวิตและจับตาเขาอยู่ ทันใดนั้น หมอกหนารอบตัวเขาก็เริ่มขยับตัว เหมือนถูกลมพัดจากที่ไม่มีลม เงามืดเริ่มปรากฏจากหลุมศพและต้นไม้ใหญ่ ไม่ใช่เงาปกติ แต่เป็นร่างคล้ายคนที่บิดเบี้ยวและขยับผิดธรรมชาติ ธนกฤตพยายามถอยหลัง แต่พบว่าพื้นใต้เท้าเหมือนเป็นตาข่ายดักดวงวิญญาณ เขาเหมือนติดอยู่ในวงกลมมืด ที่แรงลึกลับผลักเขาไปข้างหน้า และแล้วร่างของเจ้าถิ่นปรากฏเต็มตัว สูงใหญ่ กำยำ แต่ร่างกายเหมือนถูกเน่าเปื่อย ดวงตาแดงก่ำส่องประกายเหมือนไฟนรก ผ้าเก่าคลุมตัวมันปลิวไปตามหมอก แต่ไม่มีลม เขาได้ยินเสียงหัวใจของเจ้าถิ่น เต้นพร้อมกับหัวใจตัวเอง ทันใดนั้น ผีป่าช้าอีกหลายตนโผล่ออกมาจากหลุมศพที่ธนกฤตเพิ่งเดินผ่าน ร่างของมันบิดงออย่างผิดรูป มือยื่นยาวคล้ายจะคว้าเขา แต่ไม่แตะ แต่เพียงแค่ร่างพวกมันปรากฏในสายตา ธนกฤตก็รู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกแทงด้วยมีด ธนกฤตพยายามวิ่ง แต่ป่าช้ากลายเป็นเขาวงกตที่ไม่มีทางออก เสียงหัวเราะและเสียงกระซิบยิ่งทวีความดัง เจ้าลบหลู่ เจ้าต้องชดใช้ ทันใดนั้น เขาเห็นเถาวัลย์ใหญ่ เหมือนงูยักษ์ขดตัว คล้องเข้าที่ขา เขาสะดุ้งล้ม กระแทกกับโลงศพเก่า เสียงกรีดร้องของโลงศพ ดังก้องราวกับคนถูกฝังทั้งเป็น ธนกฤตสะดุ้งจนไฟฉายหลุดมือ ร่างของเขาถูกลากไปตามพื้น มองขึ้นไปก็เห็นผีป่าช้าหนึ่งตนยิ้มเย้ย ขยับปาก เหมือนพูดคำสาป เจ้าลบหลู่ เจ้าต้องชดใช้ ไม่งั้น ตายคาป่าช้า ธนกฤตรู้สึกเหมือนเวลาหยุดหมุน หมอกหนาและความมืด กลืนกินทุกสิ่ง เสียงหัวใจเขากับเสียงกระซิบ ผสมกันจนแทบแยกไม่ออกว่าเสียงไหนจริง เขาต้องเผชิญหน้ากับเจ้าถิ่นที่สูงใหญ่ และผีป่าช้าหลายตน โดยไม่มีทางหนี ไม่มีที่ซ่อน ทุกย่างก้าวคือกับดัก ทุกการเคลื่อนไหวถูกสอดส่อง และทุกสายตาของผีเป็นคำสาปที่สั่นไปทั่วร่างกายเขา ธนกฤษรู้ตัวแล้วว่า เขาไม่ได้เข้ามาเพื่อเพียงท้าทาย แต่กำลังถูกลงโทษอย่างรุนแรงที่สุด และสิ่งเดียวที่จะรอดได้คือต้องทำบางสิ่ง พิธีบางอย่างที่เจ้าถิ่นสั่งผ่านกระซิบลึกลับ
ธนกฤษพยายามรวบรวมสติ แต่ร่างกายของเขาเหมือนถูกแรงลึกลับควบคุม ทุกย่างก้าวถูกบังคับไปตามเส้นทางที่หมอกหนากำหนด ผีป่าช้าหลายตนขยับตามเขาอย่างไม่ลดละ มือยาวคล้ายจะคว้าตัว แต่ไม่แตะเพียงแค่ขู่ให้เขารู้สึกเจ็บปวดและหวาดกลัว ทันใดนั้น เขาเห็นศาลเล็กโบราณที่ตั้งอยู่กลางป่าช้า เทียนเก่าลุกโชนขึ้นเอง หมอกรอบศาลสว่างจ้าขึ้น ราวกับมีพลังงานบางอย่าง เจ้าถิ่นปรากฏตัวตรงหน้าเขาอีกครั้ง ร่างสูงใหญ่ กวาดสายตาไปทั่วป่าช้า เหมือนตรวจสอบว่า เขามีความกล้าพอที่จะทำพิธีหรือไม่ เสียงกระซิบดังขึ้นชัดเจนกว่าครั้งก่อน เจ้าลบหลู่ หากอยากรอด ต้องชดใช้ด้วยพิธี ธนกฤษแม้กลัวจนแทบช็อก แต่ความคิดด้านเดียวในสมองเขาก็คือ การรอดชีวิต เขาเดินเข้าไปใกล้ศาลและเห็นสมุดเก่าผูกด้ายแดงพร้อมเครื่องหมายสัญลักษณ์ลึกลับบนโต๊ะไม้ ทันทีที่เขาลองแตะสมุด ผีป่าช้าอีกหลายตนปรากฏตัวรอบเขา ร่างของมันบิดเบี้ยว มือยื่นยาวเหมือนจะฉีกเนื้อของเขา ธนกฤษรีบเปิดสมุดและเห็นคำสั่งพิธีกรรมลับที่เจ้าถิ่นกำหนดไว้ จุดเทียนในลำดับที่กำหนด วางดอกไม้และผ้าแดงบนหลุมศพ กล่าวคำสาปลบหลู่ป่าช้าเป็นภาษาลึกลับ ต้องทำทั้งหมดก่อนเที่ยงคืน มิฉะนั้นเจ้าถิ่นจะไม่ปล่อยเขา ธนกฤษเริ่มสั่น เขาทำตามคำสั่งอย่างเร่งรีบ แต่ทุกย่างก้าวกลับเต็มไปด้วยความสยอง เถาวัลย์พุ่งเข้าหาเขาเหมือนมือยักษ์ โลงศพเปิดเอง และเสียงกระทืบดังขึ้นใต้เท้า ผีป่าช้าเข้ามาใกล้จน ธนกฤษรู้สึกลมหายใจร้อนบนหลังคอเขา เขาต้องพูดคำสาปด้วยเสียงสั่น แม้จะกลัวสุดขีด แต่ทุกครั้งที่พูด ผีป่าช้าจะหยุดชั่วขณะ ราวกับพลังบางอย่างถูกระงับชั่วคราว แต่เจ้าถิ่นไม่ปล่อยง่ายๆ ร่างสูงใหญ่ก้าวเข้ามาใกล้ ธนกฤษรู้สึกแรงกดดันมหาศาลจากร่างนั้นจน แทบหายใจไม่ออก เขาต้องตัดสินใจ ยอมสละสิ่งของที่เตรียมมา ละทิ้งความหยิ่งยโส และทำพิธีให้สมบูรณ์ทุกขั้นตอน ทุกขั้นตอนของพิธีกรรม เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความสยอง หมอกหนากลายเป็นร่างบิดเบี้ยว พื้นที่รอบเขาเหมือนเคลื่อนตัวตามจังหวะคำสาป ผีป่าช้าตามล่าตลอดเวลา ร่างของธนกฤษเต็มไปด้วยเหงื่อและเลือดจากบาดแผล Invisible จากการถูกผีป่าช้าข่วน สุดท้ายเมื่อเขาวางดอกไม้ ผ้าแดง และกล่าวคำสาปลบหลู่ป่าช้าครบถ้วน เสียงกระซิบค่อยๆเงียบลง หมอกเริ่มจาง เจ้าถิ่นก้าวถอยไป ร่างสูงใหญ่ ค่อยๆละลายหายไปในความมืด ธนกฤษล้มลงกับพื้น หมดแรง มือของเขาสั่นจน แทบหยิบกล้องไม่ได้ เขารู้ว่าเขารอดมาได้ แต่จิตใจเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
หมอกจางลง แต่บรรยากาศในป่าช้ายังคงเย็นเยียบผิดปกติ ธนกฤษทรุดตัวลงกับพื้น มือสั่นราวกับไม่มีเรี่ยวแรง ปากแห้งจนพูดอะไรแทบไม่ได้ ดวงตาของเขามองไปรอบๆอย่างระแวดระวัง แม้เจ้าถิ่นและผีป่าช้าจะหายไปแล้ว แต่ความรู้สึกว่ามีบางสิ่งจับตาเขาอยู่ไม่เคยจางหาย เขาเดินช้าๆ ตามเส้นทางเดิมที่เข้ามา แต่ทุกย่างก้าวเหมือนดินใต้เท้ากำลังพยายามดึงเขากลับไป ต้นไม้ใหญ่และเถาวัลย์ที่เคยดูนิ่งสงบ กลับเคลื่อนไหวเล็กน้อย เหมือนกระซิบด้วยร่างกายของมันเอง ทันใดนั้นธนกฤษเห็นหลุมศพหนึ่งในมุมมืดที่เขาไม่เคยสังเกต เขาก้าวเข้าไปใกล้และตาแทบถลน บนป้ายไม้มีชื่อของเขาเขียนไว้อย่างชัดเจน ธนกฤษหัวใจแทบหยุดเต้น มือสั่นจนแทบหยิบกล้องไม่ได้ เขาพยายามเอื้อมไปลบชื่อ แต่ร่างไม้แข็งนั้นแข็งเกินกว่ามือเขาจะขยับอะไรได้ และทันใดนั้นเสียงกระซิบแผ่วเบาแต่ชัดเจนดังขึ้น เจ้ารอด แต่จงจำไว้ ลบหลู่ไม่ได้อีก ธนกฤษทรุดตัวลงกับพื้น หมดแรง ร่างกายเย็นเฉียบ ราวกับวิญญาณบางส่วน ถูกดึงออกจากร่าง เขาพยายามลืมตา แต่ภาพที่เห็นในสมองกลับชัดเจนเกินกว่าจะลบ ร่างผีป่าช้าที่บิดเบี้ยวยังคงยืนอยู่รอบตัวเขา แม้ในความเป็นจริงพวกมันจะหายไปแล้ว เขารู้สึกถึงสายตาเจ้าถิ่นจ้องเขาอยู่ตลอดเวลา ทุกครั้งที่เขาหลับตาจะเห็นมือยาวของผีป่าช้า ขยับเข้ามาใกล้ร่างเขา ธนกิจเดินออกจากป่าช้า ในใจคิดว่าจะรอดชีวิตไปถึงบ้าน แต่ทุกสิ่งรอบตัวยังคงสะท้อนความหลอนของป่าช้า เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ เหมือนมีเสียงหัวเราะแผ่วๆ ใบไม้แห้งที่กองอยู่บนพื้น ขยับเหมือนมือเรียกให้เขากลับ โลงศพบางโลงที่เคยอยู่ด้านหลัง ตอนนี้กลับปรากฏอยู่ด้านหน้า ธนกิจรู้สึกความสยองไม่ใช่แค่คืนเดียว แต่ติดตัวเขาไปทุกย่างก้าว เขาหลับตาพยายามลืม แต่ภาพของเจ้าถิ่นและผีป่าช้าไม่เคยหาย เมื่อรุ่งสาง เขาออกจากป่าช้า สภาพร่างกายกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริง แต่จิตใจและวิญญาณไม่เหมือนเดิม ธนกิจกลับบ้านด้วยร่างกายบอบช้ำ แต่ทุกคืนหลังจากนั้น เขาจะได้ยินเสียงกระซิบในความเงียบ เจ้าลบหลู่ เจ้าต้องชดใช้ และทุกครั้งที่เขาพยายามเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง กล้องหรือโทรศัพท์ที่บันทึกภาพ กลับไม่สามารถจับอะไรได้ มีเพียงความมืดและความว่างเปล่า ธนกฤตเรียนรู้ว่าการลบหลู่ป่าช้าไม่ใช่เรื่องล้อเล่น แม้ร่างกายจะรอด แต่วิญญาณของเขาถูกตรึงไว้ในความสยองของป่าช้า และทุกครั้งที่เขาหันไปมองความมืด เขาจะเห็นเงาบิดเบี้ยว และดวงตาเจ้าถิ่น จ้องมองอยู่เสมอ ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะรอดจากป่าช้าอีกครั้งได้หรือไม่ ทุกการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวัน เต็มไปด้วยความตระหนักว่าความตายและผีป่าช้าอยู่ใกล้กว่าที่เขาเคยคิด ธนกฤตเดินเข้าไปในบ้าน ปิดประตูหลังตัวเอง แต่เมื่อหันกลับไปยังหน้าต่าง เห็นหมอกสีขาวบางๆ คล้ายมือ ยื่นเข้ามาในบ้าน เขากรีดร้องแต่ไม่มีใครได้ยิน เขาเรียนรู้ว่าบางสิ่งในโลกนี้ไม่มีทางหนีได้ และบางความหลอนจะติดตัวตลอดชีวิต